ว่าจั่ง
โอ้บ่ได้
บ่ได้มา
ใส่น้าแป
ฝันว่าพ่อใหญ่เกี่ยม
ผมผมเพิ่นก็บอกให้
งแล้วอยู่แล้วเอาต้น
ฝันว่าพ่อใหญ่
ฟังอยู่
กล้วยบ่
เกี่ยมมาบอกหลานเนาะ
ครับ
เฮ้ย
ฮะ
เพิ่นบอกตัวเดียวเลย
ต้นกล้วยอยู่ไส
เว้ยโคโลเลย
สองศูนย์ตัวเดียว
แม่น
ป๊าดนักเกี่ยมเพิ่นน่ะบ่มาบอกอีกบ่งวดนี้
เพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นว่ามาอันลาอันตะเกียมนั่นเนาะว่าอั่นอันไปซื้อเลขให้พ่อพ่อซื้อแล้วว่าซั่นบอกอีน้องเฟซเนาะ
ครับ ครับ
อันซื้อตัวใดตะเกียมหลานบอกหลานสาวซื้อไปซื้อยี่สิบพ่อซื้อแล้ว บอกยายนำเด้อก็สิแม่นบอกยายแปลงตั่ว
ครับ
เมียเพิ่นบัดนี้เว้าแล้วก็แม่ก็เลยว่าอีน้องเฟซฝันว่าจั่งใดลูกหล้าฝันว่าจั่งซั้นจั่งซี้แม่ก็ไปนั่งเล่นอยู่หั้นล่ะ
ครับ เพิ่นก็บอกเลย
เพิ่นก็อีนางหล้าก็เว้าคือกันเว้าตัวเดียวกัน ว่าบอกแม่ยายเด้อซื้อเลขยี่สิบแหน่ว่าซั้น
ครับ
บัดนี้หลานก็บอกว่าจั่งซั้นทั้ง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 ที่ว่าได้มื้อเลขออกเดะว่าหั้น
ครับ
บัดนี้โอ๊ยขนคิงลุกบัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่า อั่นข้ามไปหายายสมแหน่เด้อยายสมได้เลขตัวใดพะนะแม่ก็บ่บ่ฝันแม่ก็บ่ได้ทัน
อืม ครับ
อ้าวแม่สิได้เลขตัวใด
ถาม งวดนี้ถามเพิ่นแล้วบ่เพิ่นฝันบ่
บ่ฝันบาดนี้เออขนคิงลุกแม่เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้หลานสาวน้อยนั่นว่า
บ่ฝันบ่ครับ
อั่น อั่นตะเคียมบอกให้อีหล่ามาถามยายว่ายายได้เลขตัวใด
ครับ
ว้ายได้เลขตัวใดลูกแม่บ่ทันได้ซื้อเลขจักตัวบ่ทันได้ได้เลขบาดนี้ก็เลยเว้ากันว่ากับยายแปงมีบอกคนคนบ่ขึ้นบ่แปงบ้านเลขที่แม่หกสองสองหกเนาะแต่งวดว่างหั้นเดะ
ครับ <chuckles>
แม่ก็บ่ลืมว่าพ่อใหญ่เกี้ยมบอกว่าให้ซื้อเลขยี่สิบแม่ก็เลย
ครับ ลืมเลยบ่ครับ <chuckles>
บ่ลืมเดะว่าหั้นงวดว่างหั้นแม่ก็ให้ซาวบาท
อืม อ๋อยังได้อยู่เนาะ
ว่าอยู่พู้นไปบอกหลานสาวบ้านโป่งหลานสาวเขามาเล่นนำเขาได้เป็นร้อย
อืมครับ
แต่ว่าแม่ว่าคิดว่างวดนี้เขาสิอั่นคือว่าบ้านเลขที่บ่ห
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใด
หกสองยังว่า
หกสอง
แม่นเลขหกสองมาหลังเดะงวด
ครับ ครับ บ่แน่เนาะครับเนาะ
แม่น
อาจจะออกบ้านเลขที่เพิ่น
ไปถามยายแหน่ยายได้เลขตัวใดว่าซั้นว้ายแม่สิรู้บ่ลูกหลาว่าแม่ได้เลขตัวใด
อืม
บ่บ่แม่นฝันเดะมันข้ามมาถามมันน่ะว่าพ่อใหญ่สั่งมาว่า
ครับ <chuckles> พ่อใหญ่เพิ่นสั่งมาพ่อใหญ่เกี่ยมสั่งมา อืม
นั่นน่ะไสไสว่ากกกล้วยไสไปเบิ่งแหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นอยู่อยู่บ่นึ
เออไปเบิ่ง ยายแปงอยู่หั้นล่ะ
น้าแป้งอยู่บ่บ่ครับ อ่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ จะมาตามตัวเลขโชคลาภนะครับ กับน้องจ๋านะครับ เพิ่นไปขอตัวเลขแนวทางมากับปูจานนะครับ น้องจ๋าสวัสดีครับ
มาตามนัดได้มานี่เนาะ
อาดงานสมังงามแท้เนี่ยพอได้เขามาเฮือนโดนเด้อนะอยู่แต่ทางนอก <laughs>
นั่งอยู่นี่เย็นเย็นค่ะ
เพิ่นโมดิฟายใหม่
ผมคือบ่เปิดไฟ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บ่เห็นแจ้งแท้เห็นเห็นสัตว์
ข่อยข่อยคือองค์ลวง
บอบอคนมีราศีตื่นเต้นทำไมทำไมยังได้ตื่นเต้นพี่น้องเลยนะคะใส่เสื้องามเพราะว่ามื้อนี้
เอาแตะมองจอยๆเอา
เสื้อสีน้ำเงิน ไปมองเยอะจังก็เป็นยัง
ปรับปรับปรับวนลุมให้กัน
อันนี้พี่น้องคือว่าเฮาเฮาเคยมามื้อนั้นถามน้องจ๋าเนาะที่แรกนัดกันว่าจะไปเอาตัวเลขอยู่ปู่จาน
อืม ปู ปูจาน
แต่ว่าน้องจ๋าเว้าเมื่อกี้ลงรถมาว่าไปเอามาแล้วว่าซั่นหมายความว่าไปลักเอาตัวนี้
ไปถากหมู่บ้านน่ะเปลี่ยน
<laughs> ยังไง
เปลี่ยวหญ้าออกจากเปลี่ยนวินลิ้นเนาะหมู่บ้าน
ครับ
อืมโอ้ไปเอาออกจากหันเป็นจังไดบัดนี้
ก็ไปถากแล้วก็พยายิ่งถากได้หนึ่ง
ครับ <laughs> แป้นเอเติร์ดอะไรเยอะเนี่ย
ผู้ใดเป็นคนขอ
เปลี่ยนแล้ว ได้หนึ่งอัน
คน
หนึ่งแปดสี่
ฮะ
เลขสามตัวหนึ่งแปดสี่บ่รู้ว่าสิเข้าบ่เนาะ
พอยังเห็นตัวใดไม่น่าเห็นตัวใด
พญายิ่งเห็นนั่นแล้วว่าเห็นแล้วว่าเห็นหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งนี่ล่ะ
แน่ ก็ตัวเดียวกันนี่ตัวครับหนึ่งแปดสี่
อ๋อ เมื่อวาน
สี่หนึ่งแปด
เมื่อวานนี่เป็นวันดีเพิ่นเลยไปเอาก่อนพี่น้องนะคะ ตัวเลขที่เห็นก็คือหนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
อันนี้บ่แม่นเลขถูกแม่นบ่
บ่
อ๋อถาก
ไปถาก
อ๋อถากแล้วก็ซองเอา
แม่น
เคยขอเพิ่นแบบนี้แม่นบ่ค่ะ
เคยขออยู่
ค่ะ ขอมาจากงวดจากไหนที่เคยเฮ็ดแบบนี้แล้วมันถึงจากงวด
อยู่แต่กี้ก็ขอกับเขาซุงวดแล้วแต่กี้ นี่เฮากันเฮาก็ไปนานี่เฮาก็ไปถากหมู่บ้านนี่ไปนาหมู่บ้าน
ปกติเฮาก็ไปขอเพิ่นอยู่แล้ว
แม่น
แต่ว่าก็เฮ็ดแบบนี้ตลอด
แม่น
ขอแรกๆขอเทื่อแรกก็เฮ็ดแบบนี้เลยบ่
แม่นจ้ะ
ถากเอา
ถาก
แล้วก็ใส่แป้ง
ใส่แป้งแล้วถากอยู่ทาแป้งหุ่นโลกโลก
ถากแล้วก็ส่อง
แม่น
ไปหน้าจักคน
ฮะ
ไปจักคน
ทั้งยายทั้งพ่อใหญ่แล้วมันไปดกหญ้าเขานำ
ที่ส่องเนาะ
แม่น
แสดงว่าส่องอยู่จักคน มีแม่เน่า มีพ่อเฮง มีจ๋า
แม่นแล้วก็ลูกสาว
แล้วก็ไอ้ดาว
ลูกสาว เออ
สี่แล้วเนาะ
สี่คน
อืม
เห็นคือกันเบิดเลยบ่
ฮะ
เห็นคือกันเบิดเลยบ่ตัวเลข
ข่อยมาอันข่อยเบิ่งแล้วข้อยก็ย่างออกมาเขาเบิ่งอั่นบ่รู้ว่าเขาได้ตัวใดก็บ่ได้ถามเขาข้อยก็มาก่อนเขาอยู่ทุ่ง เอาแล้วก็มาเลยมันร้อนแดดเนาะ
อ๋อ หมายความว่าเจ้าเห็นแล้วเจ้าก็มาเลย
แม่นมาเลย
แล้วแต่ใครสิเห็นตัวใด แน่นอนอีหลีจ้ะน้องจ๋านี่พี่น้องตามที่เคยเล่าให้ฟังเนาะเพิ่นจะเป็นคนมีเส้นเรื่องตัวเลขอยู่ แต่ก่อนอีหยังก็ เจ้าไปดำหน้าบ่นกห้องบอก
อ๋อแปด อ๋อนกฮ้องจ่าถูกเลขจ่าถูกเลขติ
เออตอนนั้นนั่นบ่
แม่น
นกห้องบอก
อืม
ดำหน้าอยู่ดีๆไปจะใดก็หันน่ะ
โอ้ยมันก็ถือกันแล้ว
นกบ่
นกฮ้อง
ซื้อตัวใดตอนน่ะ
ซื้อเกียดเกียด
ออกเจ็ดเจ็ดเลย
แม่น
อันนั้นคือซื้อไว้ก่อนบ่คือจังได
ซื้อซื้อแล้วไปดำนานกก็เลยฮ้องอีจ่าถูกเลขอีจ่าถูกเลขว่าซั่น
นกหยังจังสิมาฮ้อง นกหยังสิมาเว้าเป็นชื่อคนแท้
นกคือฮ้องเป็นแท้
งวดไรบ่ถือกันอีจ่าหมดช้ำอีจ่าหมดมืดมื้อเสียบ่มื้อก็ว่าสิไป เพราะว่าสิเซาซื้อเนาะบ่ซื้อดอกโทรไปซื้อเลิกซื้อกันนะข้อยซื้อแล้วแหม
เออเออเออ
อืม
อีจามัดตูดอีจาวัดตูดอีจามัดช้ำอีจามัดซ้ำเหมือนนกตัวนี้อ้าวเขาแม่นอีหลีบ่ถูกเลข
มันมัน มันอีหลีบ่จ้ะ
อีหลี
นกอีหยัง
บางคนเขาเจ้าฟังนี่เขาบ่เชื่อเด้
นก นกอิหยังคือจั่งนกแก้วคือนกอีกระจอกเฮานี่แหม
นกขุนทองบ่
บ่อยู่นำทุ่งนาแหมนกกระจอกคือ้นกอิหยังนี่
โอ
บ่แม่นนกเลี้ยงนก
แหม
เพิ่น
นก
บ่แม่น
คือสิ
ธรรมชาติ
นกเลี้ยงนะเออ
อืม
แปลกเนาะนกหยังสิมาฮู้ว่าเจ้าชื่อจ๋าและยามถือก็ว่าถือยามบ่ถือก็ว่าเบิด
เขาเจ้าว่าข้อยเป็นบ้าเนาะ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้จักเทื่อที่มันนกฮ้องจังซี่
ฮะ มันก็แล้วแต่โดนๆเที่ยหนึ่งมันสิมาฮ้อง
โอ้บ่
แสดงว่านกอันนี้เป็นผีแล้วสมมุติแม่นคนนะ
โอ้จักเดียว
เป็นผีอยู่ทุ่งนาแล้วข่อยว่า
เนาะ
ปูปู
ฮะ
ปูจานปูจาน
ผู้จานแปลงร่างมาบอกบ่ให้เป็นนกบ่
<laughs>
อ๋ออันนี้ก็อัน
เพิ่นดูแลลูกหลานดีแหปูจานเนาะ
อันนี้ก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะตามที่น้องจ๋าเพิ่นเว้าอันแล้วก็เล่าสู่ฟังอันนี้มันมันเป็นเรื่องจริงสำหรับเพิ่นน่ะคือมันเกิดขึ้นกับเจ้าแม่นบ่
อืม แม่น
เออแล้วก็ต้นจานนี่เคยให้โชคแม่นบ่
ให้โชคตลอดแล้วอยู่หั่น
บ่จักเทื่อละถึกนำเพิ่น
จัก
โอ๊ยข้อยนอนอยู่นาอยู่ถูกซุงวดเนาะ
บ่
แต่ข้อยอยู่ทุ่งแต่
มัน
สมัยก่อนนอนอยู่นาก็ถูกแล้วถูกไปนอนนาใหม่ๆก็ถูกเลขเนาะ
มันมันเป็นจั่งใดอยู่หั่นมันเพิ่นมาหาเฮาจั่งใด
เพิ่นมาบอกมึงซื้อเด้อว่าซั่นหาหาไปนอนนาใหม่ๆเนาะข้อยถูกตั้งหมื่นหนึ่งพู้น
โอ
บ่
เออไป้นอนนาใหม่ๆ
เพิ่นบอกตัวใดหาก่อนพุ่น
เพิ่นนั่นข้อยไปนอนนาใหม่ๆเพิ่นว่าหาหาเด้อมึงไปซื้อเอาข้อยซื้อก็ถูกอีหลี
อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมา
ผู้ชาย
อ๋อ
คือจั่งอยู่เทิงมูลนี่แหม
บ่
อืมผู้ชายอั่นคือจั่งสมัยก่อนเขาเอิ้นใส่ผ้าอิหยังก่อน
เออผากระเตี่ยว
อ่า
ผ้าขากล้วยแหม
บ่ ผากระเตี่ยวบ่คือส่ง
เออ ผ้าขากล้วยแหมมัดจั่งซี้แหม
อ๋อกางเกงขาก๊
โอ้
อืม
วย
แต่สมัยก่อน
ผู้เฒ่าโบราณเนาะ
ผู้เฒ่าใส่ส่งขากล้วยป้ายมัดเอานั่นล่ะจ้ะห่วยลักษณะฝันแบบนี้
เอาข้อยคือร้อนแท้
ข่อยก็เอิ้นแต่ผีหน้าเท่านั้นแล้วมันหันไปหาน้องจ๋าจักหน่อยนะ
ไอ
เออ
ตอนนี้ได้ไปขอจักเทื่อแล้วตั้งแต่กลับมาจาก
นี่แหล้วเราก็ไปเที่ยแรก
เชียงราย ไปครั้งแรก
แม่น
จักปีแล้วบ่ได้ไป
ฮ้วยมันเจ็ดปีแล้วบ่
โอ้เจ็ดปี
แต่ไปเฮ็ดงานอยู่เชียงรายเนาะข้อยเราก็ไปนี่
อืมครับครับ
อืม
ผมไปครั้งแรก
กลับมาปีใหม่กับสงกรานต์ตั่วเราไปตอนนั้นเนาะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์อัน
ครับครับ
เพิ่นก่อน
เป็นยังไงฝันดีอยู่บ่ขึ้น
ผู้เพิ่นมีเส้น
อ๋อ
บ่ครับ
นี่ฮอดใจแล้วลืมแล้วเด้อบัดนี้ถามผู้หนึงลืมแล้วบัดนี้ฮอดใจแล้วอันนี้
เรื่องอัน
เพิ่นเพิ่นให้มาตัวใดก่อนที่เห็น
นกคนมาทัก
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
แม่น
อ่ะตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ
ห่าเที่ยเลขแปดกับมันเป็นตัวเดียวกันก็ได้เดะเป็นแปดสามก็ได้เนาะ
หนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสี่ให้กันแบบนี้บ่
แม่น แม่น
บ่แม่นหนึ่งสามสี่หนึ่งแปดสี่แล้วว่าแปดกับสามน่ะตัวเดียวกัน
อ๋อ
แปดก็เป็นสามก็ได้อาจจะเป็นแปด
เออ
แปดสามก็ได้เนาะแปดสามแปดสี่
สามสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันน้องจ๋า
แม่น
เออ
อ่ะสมมติว่าเด็กแปดกลายเป็นเด็กสามกับหนึ่งสามสามสี่
บอก หนึ่ง หนึ่งสามสี่
เออเราว่า
โอ้เด็กดังตัวนี้สามสี่
ฮะ
สองตัวมักมักตัวใดจ้ะ
สองตัวบ่
อ่า
มักแปดสี่แล้วแปดสี่แปดสี่แปดสามตัวซื้อลงเนาะ
จ้ะ
อืมแปดสี่กับแปดสาม
อืม แปดสี่แปดสามเท่านั้นล่ะมีซ้ำนี่ล่ะ
เอาตามผู้เห็นแล้วเพราะว่าเอาตามผู้มีเส้นพี่น้อง
แม่นจ้ะ
มันเส้นไผเส้นมัน
สองตัวซ้ำนี่ล่ะแปดสี่แปดสามตัวเนาะ
เอาหลายมันสิเบิดหลายแต่ว่าเอาซ้ำนี้ถึงแน่นอน
อืม แม่นจ้าลอตเตอรี่ก็ไปซื้อแล้วล่ะวะแปดสาม
พ่อใหญ่อยู่ทงแหม
เลข
ครับ
เลขมันออกล่างแค่สองตัวเท่านั้นเด้
อืม
นะคะ เอฟ ซี เอามวนๆกันพร้อมได้พี่น้องบางเทื่อกะคือว่าแหละเนาะเฮาบ่ฮู้ตัวออกเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้เนาะ จักสิออกตัวใดแล้วมันหมุนอยู่พุ่นเนาะ
เออ อันที่มาถามนี่ก็บ่ได้ฮู้ได้ว่าตัวออกสิออกตัวใด
อ้าวทำเขียนตัวเลขงามตัวนี้
ครับ งามอยู่
เอ้ยงามอยู่ดิ
ผมจบคู่มาตัว
เออ
คู่หยังล่ะ
ผู้ด้วย
คู่คันคู่คันแท้
โอ้เขียนตัวเลขงาม
อันนี้จะเป็นตัวเลขนะคะที่น้องที่น้องจ๋าไปขอกับปู่จานแล้วก็มองแล้วก็ส่องตัวเลขนะคะส่องเห็นเป็นตัวเลขตัวนี้หนึ่งแปดสี่
อืม อืม
แปดกับสามจะเป็นตัวเดียวกันน้องจ๋าบอกว่า
ให้กันไว้
เลขแปดกับเลขสามหนึ่งแปดสี่อาจจะเป็นหนึ่งสามสี่ก็ได้
กันไว้ แม่น
แต่ว่าตัวถ้าตัดสองตัวน้องจ๋าจะชอบแปดสามหรือแปดสี่
เอากับแปดสี่
อ๋อสามสี่เอาปะมันเพื่อล่องบ่คือบ่ต้อง
แล้วแล้วแต่ <laughs> บอกว่าสิคือกัน
บ่สำหรับส่วนตัวเจ้าของไหม
ซ้ำซ้ำตัวนั่นล่ะเอาซ้ำนั่นล่ะเออ
อ๋อ
เอาแค่นี้
เลย เออ
แคนแคน
ปกติกับน้องจ๋าบ่เอาหลายอยู่แล้วแมันบ่
เออ แม่น
อืมอันนี้คือคนมีสติเด้พี่น้องบางเทื่อเพิ่นก็คือบ่เอาหลายถ้าถ้าดวงมันสิถือกันจังได๋ก็ถือกันว่า
นี่ล่ะ หลายตัวมันก็เบิดหลาย
เอาหน่อยๆแคนแคน
เออน้อยๆเขียนๆโลด
อ่าน้องน้องจ๋าคนมีเซนส์คนมีดวงนะคะ
อืม
เอฟ ซี เคยขอปู่จันเทื่อใดถือเทื่อนั้นเทื่อนี้ออนแอร์ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำแน่นะคะแต่ว่าเฮาบ่ได้ส่องต้นจานให้เบิ่งเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่นะคะหรือว่ามื้อนี้เดี๋ยวเพิ่นก็
จะไปหาแม่เน่ากับย่านเพิ่นทำงานนะครับบ่อยากรบกวนเพิ่น
อืมเพิ่นสิยากเนาะยานเพิ่นยากเนาะยามมื้อแลง
อ่ะสำหรับแนวทาง สาม ตัวกับวงกลมสีแดงไว้คือตัวเน้นนะครับ หนึ่งแปดสี่ นะครับ แปดสาม แปดสี่ มักเข้ากันอยู่บ่ครับ
จ้ามักตัวกันเราเลย
อ่ะ แค่นี้เนาะครับเนาะ
ซ้ำนั่นล่ะ
อ่ะผู้ใดก็อย่าลืมนะครับเดือสามสี่นะครับ
ตัวร่อง
ครับเป็นตัวกันนะครับอ่ะจะขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ เป็นตัวกันนะครับ หนึ่งสามสี่อ่ะบัดนี้ให้ เอฟ ซี เป็นได้เบิ่งเด็กปู่จานนะครับบ่ได้ไปหาปู่จานโดนโดนนะครับ
บ่ได้ไปโดนแล้ว
ตอนนั้นไก่กับพ่อแห้งพักกันลาบ
แต่ว่าอยู่หน้า
ลาบขม
อยู่หน้าน้องจ๋านี่คล้ายๆกับมีภูมิเจ้าที่เพิ่นดีอยู่เด้
<laughs> ให้ปู
ไปเห็นบักฮุ่งก็เลขก็ออกอยู่บักฮุ่งเหมือนเด้ ตอนนั้นเนาะ นะคะ แต่ว่ามื้อนี้มันจะเป็นตัวเลขที่น้องจ๋าเพิ่นส่องนะคะ จาก ปู่จานคือต้นจานจำตัวเลขแน่น้องจ๋าตัวใด
หนึ่งแปดสี่กับแปดสาม
อันนี้คือเขาเห็น
แม่นจ้ะกันไว้
รูปดนบ่ก็จะเห็นนะคะ
บ่บ่โดดมันขึ้นเลย
ตอนเอาแป้งใส่ปุ๊บ
แม่น
ลูบเพิ่งบ่ลูบ
ลูบ
อ๋อเอาใส่แล้วก็ลูบ
เอาแป้งลูบแม่น
แล้วก็เห็นเป็นตัวนี้เลยบอก
แม่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดสี่
ค่ะ
แปดกับมันตัวเดียวกันเนาะแปดสามมันก็ซื้อลงนำ
อ๋อ ก็เป็นแปดสามแปดสี่
แม่น
ให้กันไว้นะครับเนาะ
บัดนี้ที่ ที่ว่าหนึ่งสามสี่เนี่ยก็คือ จากแปด กับสามตัวเดียวกัน
แม่นจ้ะ
ก็เลยแปลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะเป็นหนึ่งสามสี่ อ่ะโอเค
กับพวกนี้เนาะครับเนาะอาจปูอาจจะให้โชคให้ลาบเอาปูให้โชคให้ลาบแล้วที่ไปก่อยขมให้กินเด้อปูเด้อ
ก้อยผมเอาน้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า
ให้โชคให้มานสุขุสุขคนลืมถามว่าเจ้าฝันบ่นี่
บ่บ่ฝันงวดนี้แม่ตีดีอยู่หรือข่อยเมื่อยก็บ่รู้จัก
ปูคือบ่มาหาเจ้าอะ
ไปตากหญ้าเมื่อวานข่อยเมื่อยข่อยเมื่อยเอ้แลกบ่ได้มันกินแบนเนาะ
บอก
ย่างเข้าไปก็บ่ได้เถียงนาฮู้กัดผู้เฒ่าอยู่เนาะ
เอามันหกกว่านั้นบ่
โอ้ยย่างเข้าไปต้นจานแล้วเขาไปถังวันเปลี่ยนบินลิ้นนำ
โอ้ย งาน
บอกเจ้าพ่อเพิ่นอยาก
จนข่อยวินเนาะ
งานเพิ่นหลายแม่นอกก็บ่เฮียงงานเพิ่นหลายเพิ่น
ให้ไป เจ้า
ไปไป
บ่มี
พ่อเพิ่นอยากให้
ตลาด
เวลามาถังหญ้าเด้
ไปแล้วบ่ โอ้ยอยากไปเด้พี่น้องอยากไปบ่พี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อ
ไปเจ้าก็เบิ่งเขากำลังปล่อยกบไปซื้อกบไปปล่อยอันพาเขาไปซื้อกบ
เอา
จักโมง
เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ
อ้า
ที่ปูจานนะครับเพิ่นให้โชคให้ลาภมาตลอดนะครับ น้องจ๋าเพิ่นก็เห็น ชัดเจนนะครับหนึ่งแปดสี่นะครับหนึ่งแปดสี่ ที่วงกลมไว้นะครับ ในแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนลงคลิปนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับด้วยขอให้โชคโชคมั่นหมานนะครับ หนึ่งแปดสี่ หนึ่งสามสี่นะครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับสองตัวจะมีแปดสาม แปดสี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเดือสามสี่นะครับกับพิจารณาไว้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งแปดนะครับเพราะว่าพอหิ่งเห็นหนึ่งแปดนะครับพิจารณาด้วยครับเด้อ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสวัสดีครับ